ข็งแรงมากครับ
สวยมากว้าว
สวยมาก
อันนี้คือภายใน สุดยอด โหย สวยมากค่ะ อันนี้มันกว้างความกว้างมันเท่าไหร่คะ
ความกว้าง3 เมตร3 เมตร 40มันนี่นะอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ3 เมตร 50
3 เมตร3 เมตร3 เมตรครึ่งอะเนาะ
3 เมตร 50นะ
โอ้แม่
เชิญครับคุณแม่ไม่ต้องไหนๆมาชมแล้วไม่เป็นไร
สวยมาก นี่นะคะ โห สุดยอด ไอมาริโอมันก็บอกว่าสวยมาก เธอเข้าไปถ่ายมาให้ดูมั่งนะว่ะ อันนี้ก็เป็นระเบียงข้างหน้า โอ้สวย อันนี้เป็นห้องน้ำ ว้าว ห้องนอน
ห้องนอนเล็กครับอันนี้
ประมาณนี้ชอบ ไม่ชอบกว้างมาก สุดยอด
มีห้องน้ำในตัว
อือหือ
ราคาจะรวมตั้งแต่ไฟฟ้าดวงกลมสู่พันเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ รวมหมดเลยเหรอคะ
รวมหมดเลยยกเว้น
โอ้ โอเค
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ก็คือพวกเตียงพวกอะไรไม่รวม
อืม โอเค
อันนี้ห้องนอนใหญ่
อันนี้ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง อ๋อ มีสองห้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีห้อง
อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ
แต่งตัว ใช่ครับมีระเบียงด้านหน้า
ว้าว สุดยอด ชอบเลยอะหลังเนี้ย
ครับ หลังนี้อยู่ที่3.2 ล้าน
โอ้3.2 ล้าน สวยสวย โห มีเอนี้อีกเนาะอีกห้อง
ครับห้องแต่งตัว
อืม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ด้านหลังจะเป็น double wall นะจะเป็นผนัง7 ชั้น
อ๋อ โหยชอบเลยอะหลังเนี่ยสวย
ครับ พรีเมียมมาก
อืม วัสดุนี่
ดีมาก
ดีสุดเลยใช่ไหม
ดีมากที่สุดนะเพราะว่า
<laughs> ดีสุด
จริงๆเราทำเพื่อการยกบ้านข้างหลังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องแข็งแรงมาก
อืม โอเค
กระจกมันจะไปอย่างนี้เลยครับ
อืม สวยจริง
ครับ
ๆ เห็นในเฟซนั่นแหละก็เลยว่าเออเดี๋ยวรอกลับไปเดี๋ยวจะไปดูของจริง
ครับ
แล้วก็จะให้ส่งไปให้แฟนดูไง
เออได้ ได้ แฟนอยู่ที่ไหน
อยู่อิตาลีนั่นแหละก็เขาเห็นแล้วก็ชอบไงสไตล์ก็เลยว่าเออมันเป็นสไตล์อิตาลีเนาะ
อ๋อ ครับ ใช่ คนต่างประเทศมาซื้อเยอะไม่ซื้อหรอกเพราะเนื่องจากเขาเบื่อก่อสร้างเขามาเขาก็จะได้แบบว่า
ใช่ใช่ ใช่ บานปลาย
เออ บานปลายใช่
มันบานปลายจริงแต่ถ้าเราแบบนี้คือ
คือมันได้อย่างนี้แน่นอน
ใช่ได้อย่างนี้เลย
แล้วก็คุณภาพดีแน่นอนทางนั้นขายดีที่ร้านหนึ่ง
ร้านหนึ่งเหรอขอดูภายในได้ไหมคะ
จ้ะ จ้ะได้
จะได้เอาไปให้แฟนดูตัดสินใจกัน เพราะว่าเขาดูสไตล์แล้วเขาก็ชอบไง
อ๋อเขาเห็นในเว็บแล้วเพสบุ๊คเราใช่ไหมโอเคได้ครับ
ใช่ ส่งให้เขาดูไงเพื่อนเขาก็ชอบนะ
ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวจะเอาไปให้เขา
อยู่จังหวัดไหนนะ
อยู่เนี่ยบ้านกลาง
อยู่ไหน บ้านกลางที่ไหนที่ไม่ได้คนที่นี่
บ้านกลางท่าเยี่ยม
โคราชใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อันนี้หนึ่งร้าน อะไรไปจัดเนี่ยไป จริงๆแล้วมันก็จะเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ย มันจะเป็น
เมื่อกี้เกือบเลย
อ๋อเหรอฮะ
พอดีเห็นใน Facebook ไงก็เลยเอออุ้ยสวยหลังนี้ก็สวยนะ
อ๋อ นะเหมือนนะเป็นตัว L
อ๋อ เอ้ามันยาวไปถึงนู่นเหรอ
นี่แล้วถึงนี่แค่นี้เองของเรา
เท่าไหร่หลังเนี้ย
1,680,000
อุ้ยอันนี้ก็สวย โหยออกแบบดีไซน์ได้สวยมาก
นะ อันนี้จะ
1,600,000เท่าไหร่นะ
80,000
80,000
จ้ะ เนี่ย
นี่โซน
ใช่โซนห้องรับแขก มุม
อุ้ยสวย
ครัว
ดีนะพี่นึกขึ้นได้เออเดี๋ยวแวะไปเพราะว่าแฟนเขาก็บอกว่า
ให้มาแวะดูใช่ไหม
ใช่ให้มาแวะดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยว
จะได้ไปเราจะเลือกแล้วเดี๋ยวยังไงแลกไลน์กับพี่ไว้แล้วเดี๋ยวเวลาถ้าจะเอาจริงพี่จะส่งว่าอันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวจะจำไม่ได้ดีไหมโอเค
จ้า อ่า เพราะว่าเขาบอกว่าเออมาดูของจริงก่อนก็ได้ว่ะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ฝรั่งก็จะให้แฟนมา
จริง
ดูปุ๊บเขาก็จะได้รู้ว่าเออมั่นใจว่าโอเคดีแล้วเขาก็จะ
เออวัสดุอะไรแบบ
สั่งตอนที่ เขาจะมาเมืองไทยอ่ะเขาก็จะแบบสั่งเลยไง บางคนเขาก็สั่งจากเมืองนอกแต่ว่าให้คนมาดูแทนก่อน
อืม ต้องมาถ่ายเป็นวิดีโออย่างนี้แหละเมื่อกี้เห็นว่าเออห้ามถ่ายรูปโอ้จะ
อ่า ไม่เป็นไรถ้าเราดูลูกค้า
นี่นะคะ
ถ้าลูกค้าจริงๆเราก็ให้ถ่าย
โอ้สวย โอ้ยหลังนี้ก็สวยเนาะ
สวยไหม เนี่ยโอเคไหม
ถูกใจทุกหลังเลยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
แล้วแข็งแรงเนี่ยมันไม่ถ้า
เนาะมันไม่ไอเนี้ย
มันไม่ได้เป็นบ้านน็อคดาวน์นะมันแข็งแรงมาก
ใช่ถ้าบ้านน็อกดาวน์มันไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ครับ
โอ้ยมีแบบชมข้างนอก
ใช่ฮะ
เนาะ
เนี่ยชมสวนลองเปิดออกไปดูเขาจะได้เห็นว่าโอเคถ้าเราจัดเรามีสวนเราก็จะเห็นแบบเนี้ย
สุดยอดอ่ะ อืม
แล้วระเบียงไม่ได้เล็กๆนะ
เนาะ
ระเบียงก็ใหญ่นะฮะ
โอ้โหสวย เป็นตัว L เนาะอันนี้ก็
อันนี้ตัว L
ตัว L
ใช่ อันเนี้ยถ้าจะซื้อพี่ว่าอันนี้
อืม
อันนี้ หลังพวกเนี้ยมันก็จะมีอีกว่าสมมติพี่อยากได้ห้องครัวต่างหากเอ้ย
อืม
ได้ไหมมันก็จะมีแปลนที่ว่าเป็นแบบนี้แต่มีเพิ่มห้องครัว
โอเค
ก็จะเป็นล้านแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อืม ก็เพิ่มจำนวนเอนี้ไป
ใช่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  ยังไงเดี๋ยว แรกหน่อยนะ มีไลน์ไหม
มีจ้ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะบอก ส่งมาให้เราเราก็จะบอกเอ้ยพี่หลังที่หนูถ่ายนี่อะไรแล้วพี่ก็ส่งแปลนให้
อ่า
ราคาให้จะได้จำได้เนาะ
อืม โอ้สวยสวย พูดถึงนอกดาวอันเนี้ยมันที่เราเคยไปดูดูมันเป็นไม่ใช่แบบนี้เนาะอันนี้แบบว่ามันสไตล์แบบ
ใช่ ใช่
ถูกใจอ่ะ
ครับ
อู้สวย ทุกหลังเลยนะเนี่ย
สวยทุกหลังเลย
<laughs> สวยทุกหลัง
ใช่ เนี่ยฮะอย่างเงี้ยที่พี่บอกว่า
อ่าเป็นแฟน
สมมุติว่าถ้าอันเนี้ยแปลนถ้ามีแบบนี้แต่มีห้องครัวถ้ามีแบบนี้มีห้องน้ำเพิ่มได้ไหมอย่างเงี้ยมันจะ
อืมฮึ อ๋อโอเค
มีของมันอยู่แล้ว
มันจะมีแบบ
แล้วใช่ใช่แล้วเดี๋ยวใช่ใช่คือให้ดูก่อนว่าเฮ้ยชอบแบบนี้แน่นอนทีนี้ก็ไปมาดูอีกทีว่าเอ้ยพี่เอมีแบบนี้ไหมแบบนี้แปลนอย่างนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลให้
ว่าเราจะเอาอะไรเพิ่ม โอเค โอเคเดี๋ยวแลกไลน์ไว้
ได้
เดี๋ยวให้เพื่อนเขาดูว่า ชอบแล้วก็
ใช่
นะ
ครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง
สองห้องนอน อ่า โอเค
หลังนี้จะขายดีเพราะมันร้านนิด
ถ้าเราแบบว่าครอบครัวไม่ใหญ่ก็เอาแบบนี้เนาะ
ๆใช่ถ้าแบบว่าอยู่ในสวนหรือนานๆมาอยู่บ้านทีก็ได้อย่างนี้ก็พอแล้ว
ใช่ อือจริง
แต่ถ้าอยากขยับเป็นสองห้องนอนก็จะมีร้านหกแปดอยู่ข้างหน้า
โอ้โหสวยอ่ะ
นะ
อันนี้
เนี่ยอันนี้กำลังขายดีเพราะว่ามันแบบ
เนาะกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มาก
กระทัดรัด ไม่เหมือนคอนโด
ทำเขาเรียกอะไรตกแต่งภายในก็จะดูกระทัดรัดดี
ใช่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  อยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สวย โอ้ยเฟอร์นิเจอร์แบบ สวยถูกใจเลยอ่ะ
<laughs> แต่โดยปกติถ้าเฟอร์นิเจอร์น่ะลูกค้าอยากจะได้เนี่ยก็ให้เราจัดก็ได้
อืม
เราก็ไปพร้อมกับบ้านเลย
โอเค
อืม
เออสองห้องก็โอเคอยู่เนาะ
ห้องน้ำเดียว
โอ้โหสวย สวยถูกใจ
ครับ
เดี๋ยวส่งไปให้แฟนดู
ได้
นั่นเดี๋ยวเขาดูแล้วเขาชอบไง
ใช่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะ มาดูก่อนว่าของจริงมันดีไหม
ใช่เราต้องดูเห็นกับตา
คือของใน คือเห็นภาพมันไม่เห็นไงแต่ถ้ามาอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าอ๋อมันแข็งแรง
จริง เออมันแข็งแรงวัสดุนี่ก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
อ่า ใช่ครับ
โอ้สวย ราคานี้ไม่แพงนะพี่ว่าเนาะไม่แพงหรอก
ไม่แพงฮะ เพราะปกติอะถ้าเป็นบ้านขนาดเนี้ยเขาสองตารางเมตรละ20,000ของเรายัง18,000อยู่เลยฮะ
จริง อืม
ครับ วันเดียวเสร็จ
นี่ สุดยอด
ยกทั้งหลัง
เอออันนี้ก็สวย เพื่อนเขาก็ชอบเขาเห็นเนาะว่าเออสวยดีว่ะ
อ่า เดี๋ยวไปดูนู้นอันนั้นมันคนละร้านหนึ่งอันนั้นก็ขยับไปตรงนู้นก็ได้ร้านไปไหนกัน
อืม อยู่ที่ปักเนี่ยบ้านท่าเออบ้านท่าเยี่ยมบ้านกลางอ่ะ
อ๋อบ้านกลาง
จ้า พาดงาม นี่ชอบหลังนี้เลยสวย สไตล์อิตาลีใช่ไหมเนี่ย
จริงมันจะเหมือนอันนู้นนะฮะหลังใหญ่
แต่ว่าเหมือนแบบว่า
แต่มันเป็นตัว
อ่า
L สองห้องนอน
ตั้งใจมาดูเพราะว่าดูใน
อ๋อ
Facebook แล้วไงอยากเห็นตัวจริง
อ๋อ อ่า
ว่าเป็นลักษณะยังไง
ครับ เนี่ยเวลาเราจับอย่างเงี้ย
ก็เลย เนาะมันดู
แล้วนั่น ร้านกาแฟ
อืม สไตล์สวยมากว่า
จ้า
จ้า
ถามทำนู่นทำนี่แต่ลูกค้าทำเองนะ
สวย
แต่หมายความว่า
<laughs> แบบว่าออกดีไซน์ให้
เอาดีไซน์ให้อะไรเงี้ย การ
โอ้สวยสวย